คือบรรยากาศตลาดนะครับ ผมตลาดก็คึกคืนนะครับ บรรยากาศครึ้มนะครับคืนนี้มาก ก็จะมีข้างในก็จะร้านกาแฟโหกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟโบราณโบราณนะครับ ที่เขามานั่งกินจิบคุยกันนะครับ
កំងធ្វើទឹកក្រូចធ្វើអីនេះ
นั่งจิบคุยกันมาก ใช่ก็มีลูกโป่งขาย
លុយដូរយកសែសិបម៉ឺនមក
บรรยากาศคึกคืนมากนะครับ ตลาด ว้าว นี่คือตลาดกัมพูชานะครับก็เหมือนตลาดทั่วไปของบ้านเรา แต่ว่าของเครื่องใช้ก็มีของไทยบ้าง ของเขมรบ้างนะครับ ลงไปนะครับ สินค้าก็เป็นสินค้าไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลินิกรักษาแล้วก็ยานะครับมอเตอร์ไซค์ของเขาส่วนมากจะเป็น Honda Dream นะครับ Honda Dream เนี่ยเป็นยอดฮิตของของที่